นี่ครับวันนี้เรามาขุดหนูกันครับนี่ ทีมงานเยอะมากเลยครับนี่ โอ้ยจะหน้าเปะซะเอา <laughs> นี่ครับ
โร
ไปนอนครู
พอดีวันนี้เกี่ยวข้าวครับนี่แล้วหนูวิ่งเข้ารูครับนี่ นี่ครับรถเกี่ยว
ไม่รู้
จะพักเที่ยงครับ
พักนี่เลย
หนูวิ่งเข้ารู แล้วก็เราจะขุด
เตรียมเรา ไปดูนู่นที่ที่เราอุดนะ
ตามนะครับ
เราอุดตรงไหนวะ
เอิมไปนู่นเดี๋ยวมันไปตันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ในนั่นแหละ
เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวมันมันหลุด
เออก็ยืนตรงนั้น
นี่นี่นี่ตรงนี้อีก
กล้วยห่อ
อุดไว้เอาจิมังอุดไว้นะ
พวกกระดามทำไมอ่ะ ไอ้
โอ้เนาะเสื้อปรุงกระดามเนาะ
ปวดอยู่อยู่ปวด
ตามล่าหนูมาแบบนี้ มาดูว่าในรูนี้จะมีกี่ตัวครับนี่
น่าไม่ยุ่งไอ้ดูมันใหม่
รถมารถเกี่ยวมันออก
บรรไฟมาชมแล้ว
ไอ้จี้เจ้มบัดรง
ดูข้างหน้า ผมไม่รู้แจ้รถเจอแล้ว
หมดแล้วเจ๊เจ๊รถมุมมุกตรงนี่ เด็ดเลย ดักคลีเลย
ตุกครู่เดตุก
จับบางครึ่งหนึ่งแล้ว ทำไงได้
ปรุงยังเวนก็สมองว่าเนาะแบบปรุงเวนใจ
ต้องยอมเสียขนาดอู้ตัวอับรู้หน่อย
ตุกไปทะลุรุเนี่ยเราตึกโม
นี่อุดรูเนี่ย
อุดแล้วไม่ใช่เหรอ
อุดแล้วนั่นเลย
เรื่อยเลยคณิเจริญเจ ก็ไม่จะเอาตัวสระบานเนาะ
ไปนาได้เราก็คุมนาก่อน
ทางแยก จะหาเกินตัวนั้นแหละ
นี่ตรงนี้นี่รูตรงนี้นี่อุดรูนี่ไว้แล้ว
ใครเป็นโคนเว้ย เอาครูอยู่เจม
จะทำลูกป้อนนะ เจมจีจะใช่ไหม
ตัวรัวเกินเนาะ เว้ยเนาะ
เดี๋ยวถ้ามันดันขานายไปว่าใช่เลย
ดักขาหน้าที่
โอ้ยเมา
เฮ้ยใช่น้ำดำมันอะไรน้ำดำ ใช่ไหม อันนั้นแยกแค่วิจกเลย จีจีบัดรง
บัตรจืดเกินหรอ แยกปรุงตัวน้องได้
ถ้าวิเมนแยกตี
มาจอ
กลับละเจ้านี่
ปรุงเวงเจ้าตอนนู้นปรุงนี่ปรุงเวงให้ไปวิจกไอ้จีบัดไอ้นี่จีตุยให้บัดไตร
สามทาง
ตอนนู้นก็สมองแบบปรุงเวงลงเลย
อยู่สักแปดตัว
ว้าว หมดคำทีนะ
หมดแล้วเลย
แยกไหม
นี่ก็
แต่บัดบัดเตรจีตูใจมัน
มีแต่รู้เจาะตรา
จบเลย
เราจะจ่ายมือ
แยกไหม
เออหน่อยคุยเวีย
นี่ตรงนี้อ่ะบัดเตร กายเบิกใจเลย นี่ติดเตือนเราจำจำจีตัวพลุได้เคยยังไง เตรมันเบิกทุ่มจะนอนเบิกทุ่มจำบัดเลย
ตราเอ้ย
ขุดเรื่อย
ครับวันนี้ใช้งานหนักมากเลยครับวันนี้หมดข้าวเป็นหม้อครับวันนี้ <laughs> วันนี้จะกินข้าวเยอะมากเลยนี่เปะสะเนี่ย
ปรุงตรา
เปิดดูรูมัน
ๆนู่น
นี่
โอเค
เปิดดูเลย ทีนี้มันจะไปตันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ เป็นสิบสิบตัวอยู่ข้างล่าง
อันนี้เยอะนะ
เออ เหมือนตอนลุงพันธุ์ขุดโอ้เอามาทีละตัวทีละตัวเนาะ
เห็นไหมบัตร
เปิดนี่จะเจียบเบอร์นี่พ้องทมทมเนี่ยมุกทมเนี่ยมือเคย ฮะเจียไหม
แต่ว่า
ปรุงเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ไหม ฮะ
มัน น่าจะรูเป็นรูอยู่
ปรวงแต่
รูเข้าไปเลย
เวียนปรุง
ถ้ารูรูมันอุดอุดเออหน่อยอะไร ถ้ารูมันอุดอุดนั่นแหละ มันถ้ามันอยู่มันจะอุดรูไว้
อุดยังเกี้ยเลยนะพ่อนี่
อุดไอ้เนาะ
ตัวนี้แล้วมีระเตร่จ้ะ
เนี่ยเบอร์ทมทมเบอร์ตุ้ยเป็นบัตรปรุงจะได้ เปิดใหญ่ๆจีเบอร์ทมทมยังที่เราจีเนาะ
จกน้องนี่
โอ้บดปรุง จะอยู่เป็นปูไอ้นี่เนาะเป็นรัง
ไก่ไก่รูปปรุงแต่ก็ได้
รู มันรูว่าไหม
หืม
มันรูแล้ว
ปรุงเลยเนาะปรุง
โอ้ย
หืม
ไม่โอ้ย
ไม่เลย
เรอยู่ทำไมเรเรทำไม ไปจก เบอร์น้องจกไอ้นี่
นี่ขึ้น
นี่ดิ นี่
มันมีกระปูนั่นอยู่
น่าไม่ปรุงเลย
หนุ่มข้าจับเลย ไม่ปั่นไหนเนาะ
จังจังรูปปรุงก่อน วิจ
จัง ถ่ายถ่ายเอาถ่ายถ่ายเอาดูดู
โอ้ หมดบอสหมด
ตรงไหนดินนุ่มๆนั่นแหละมันอุดไว้
เดี๋ยวนะพี่น้อง
นี่
ถ้ามันอุดก็เสร็จเลยอุด เจอมันเลยเนาะ
เห็นมีหรือ
ฝั่งนี้หรือเปล่าฝั่งเองอยู่เนี่ย
หมดยังนี่เนี่ยรู้นี่
เออฝั่งเนี่ยจะเบอะจี้ทุ่มไปเลย
นี่มันปีปรุง
ไม่กว้าง
เย็บ ยับ
จิกข้างล่างเลยไล่ข้างล่างไปเลยเออ ได้พอดยาจกไปจะมือเด้ง เออเนี่ยพุยพุยไปเปลกเนี่ยพุยแจ้
มีหลายรูเลย
เบเวียได้เวียรุ่นจิกก็ ได้พุยพุยยังได้จบ
ก็มือปรุงอยู่
เปิดเลยเปิดไล่ไปเลยนี่
ผ่านมามาสามโล
เออหนูว่าหนู ไม่จะหนู ไม่ขนาดเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ข้ามไปข้าม
ตัวเนี้ยเจมเหมือนมันรอยเออมันรอยอุดอ่ะนั่นเออนั่น เจมเปิดอีกเจมเปิดอีก
กินน้องโซ่ตะวัน
ตรง
ตรง นั่น โอ้ยหมดคำตัวเลย
อีตัวน่า
เปิดเปิดดูแถวๆนี่แหละเออรอบๆเนี่ย แต่เห็นเป็นรูรูสีคนละสีนั่นแหละมันอุดไว้
ดินโคตรพวยเลย
เออสีคนละสี เออ จีไปไปพลุเลย เออหนูเออหนูหนูแม่นหนู หนูจกมันเมียเสร็จเลยใบจกเจ๊ไว้โน่เลยนี่
ว่ามีอะไรมี
เออหนู จีระบะปรวงอันนี้
อันนี้โปรตีมุนเนอะหลัง
นี่ก็โปร่งกันนะกันเลย นี่ก็โปร่ง
เขาบอกตัวเนาะอุดดีกว่า ไอ้ใหญ่เตอใหญ่ตัวเนาะ
ครับตัวนี้เจอรูที่อุดมันอุดไว้แล้วครับนี่หนูน่าจะอยู่ครับนี่
ตัวขนาดซ้ายขวา
เฮ้ยนู่นนู่นขวาซ้ายซ้ายซ้าย
ไปสองข้างเนาะ
มีทางแยกไหม
ลง มันเนี่ยแล้ว
นี่สิหมกเวียนี่
อันนี้ไล่มานี่เนาะอันนู้นไปนู่น
เออเดี๋ยวต้นน้อยจ้ะ บาตรูคุยเนาะติด
โอ้ยบุ้มละเว้ย
นี่มั่งนี่อันนี้รูรูมันนี่
นี่โบต้นน้อยนะ
ใช่รูนี่มันไอ้ที่จะแก้กายเนี่ย เนี่ยใช่นี่บ่โอ้ หากินบ่
รูนู้น รอกี่เตเลย
โอ้มุคำซอยคำไปเลย
หมดบัญญัติ อือมือเลย
นู่นเราอยู่ตรงอ่างอยู่
หืม
สดได้กระเทาะนะ
ครับตอนนี้กำลังใส่คอมแบทเลยครับทหารครับนี่ คอมแบทเจ้าอะไร แถวตรง
เป็นรุ่นใหม่เนาะ
รีบอาวุธ
รบกับยาฆ่ากับมด
ตัวน้องตีเลย
อุดนับ
ตัวน้อง
รุ่งโนรุ่งยังไง
อยากดูแล้ว
เออเปิดกว้างๆกันเลย
คุยรักเลยจ้ะ
เรามาถูกทางแล้ว
อีกเลย
เรามาถูกทางแล้ว
นี่เด้ง
ได้ทำไมทำไมจะไม่ตัว
ตัวข้างนอก
เบอร์นกจกโพรงใช่เบอร์เนนี่
ถ้าไม่เจาะปรงรู้ไหมครับ
ครับมาเกาะติดสถานการณ์ต่อไปครับนี่ อู้รูคนใหญ่เลยเว้ย อู้บักเอฟเลย
นายตัวใหญ่ต้องแมว
รูใหญ่อะนี่
เอามันมีทางแยกไปฝั่งนั้นดิ
เออ
นับโอ้นี่บอกอยู่
เออนู่นรังมันเฮ้ยรังมันถึงรังมันแล้ว
เฮ้ย เอามือล้วง
นี่ครับตัวนี้
เก็บรังมัน
เจอรังมันแล้วครับ
ไปรังมันมีฟางด้วย เฮ้ยอย่าแกะลบลบโว้
เที่ยวเลย
อย่าลบ
อู้รังโคตรใหญ่เลย
ตกหน้าวะ
ลบ
โอ้
หมกไหม
มันมันมีรูฝั่งนั้นเหรอพี่ลูก
เออมันแยกอีกมั้
เราเราเดินไปดูรูที่นู่น
โอเคเชิญ
เราเดินไปดูรูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับตัวนี้ หารูออกครับ มันจะขุดรูออกหนู
มันอาจทำเล็กๆมันฟลุต
เอองั้นแหละ
ดูดูไอ้ยืนตรงนั้นเลย
มันจะออกมันก็คุยคุยนิดเดียวมันก็ออกไปเลย
เอาเลยต่อเลย
เอ็งขุดแยกๆตรงนี้ดูหวังเผื่อมีแยกแยกก่อนมันอุดไว้มันหลอกเราไง อุดฝั่งนี้มันก็ปล่อยฝั่งนู้นไปให้เราหลอกเรา ฉลาดนะหนู โอ้หมดเต็มเลยนี่
หมดคันไฟ
เกาะติดสถานการณ์กับการขุดหนูต่อครับนี่
ไม่รู้มันหลอกไปตรงนู้น
ฮะ โอ้แยกเลย
ไปสองข้างเลย
เออขุดเปิดมาเลยนี่ เปิดนี่ดูเพื่อมันแยกตรงนี้ด้วย
มา
เนี่ยตรงนี้
จี้เลย
แต่ขุดน้อยๆงั้นหายรูหมด นุ่มฉลาด
จะบัดทำไมลือมัดแบบลือเลยเนี่ย
เราก็ได้ดันมาพูดหน่อย ไว้นู่ กัด
หมดเหรอ
รถเกี่ยวตัวนี้
อุ้ม มันหลอกได้ดีที่หายเลยใช่ไหม
นุ่งปรุงตัวน้อง
อันนู้นอาจารย์เนี่ย เขา
นุ่งปรุงตัวไหน
จีตู้เจ็ดบัตรหมด ต้องจีทมทม
นี่อันเขา
กว้างกว้าง ขุดหน้ากว้างถึงไม่หาย นี่ครับตัวนี้เจอรังครับนี่รังหนูครับนี่ใครไม่เคยเห็นรังหนูครับ นี่ครับ
ตัวไหน
ก็เสมอเสมอเสมอทำไมเจ๊เป็นเน่า
ตัวน้อง
โลบ
เสมอทำไม
อันนี้เพิ่งจะทำนะ
อืม
เพื่อไปไกลทำไมสลาง
นี่เปิดกว้างๆกล้องเปิดกว้างๆก่อนมันจะหายรูข้างๆอ่ะเพราะมันอุดปุ๊บมันจะปล่อยอันนี้ไว้หลอกเรา
น้องก็จะอันนี้ลืม
เออมันจะอุดไปนี่มันจะจะหลอกเราเราก็ขุดแต่นี่ไป
โอ้
เฮ้ยนี่
เกิดเอาไอ้ตัวชั่วตรอง
ครับ
ว้ายสวยคำ ตัวนี้มดกัดครับนี่ เปลี่ยนมุมกล้องนะครับ อุดแล้วบ่ ฮะ เจมอุดแล้วบ่ เอาอันนั้นมาเจมมาน้ำเรเลย
เจ็บอันเสดิ
เจมเสียม
เจ็บ
น่ะ
นี่มันอุดแล้วนี่
นี่เนาะ
เออเริ่มอุดแล้วนะ นี่ใช่ไหมเริ่มอุดแล้วนะ
ยกตัวนี้บอกเคยนะได้ยก
นี่เอากล้องท้าย
น้อง
เปิดไอ้เจมเปิดตรงนี้ให้หน่อย อุดไว้ก่อน เปิดข้างบนหน่อยหน่อยเร็ว
โม อ๋อ
หันมาตรงนี้มันจะหายหันมาตรงนี้มันจะหายรู
มาเนี่ย
เบิกมานี่มันจะหายรูเออ
เอาบูทมาเหยียบนะ
ใส่จิ้มมือกระตุกไหม
ผมแปลกซองครับ
จับเลย
โนดิ้งอ่ะ
ตัวดอย
เปิดเลย
ตัวมาคุยเลย
ก็อยู่ตรงนั้น
เกิน
ระลุงตรง
เกินไปนู่นแหละนั่นแหละเกิน
อันเนี้ย
อืม ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ
เอ๊ะมันแยกอีกเยี่ยมตัวนี้เนี่ย ฮะ ขุดตัวนี้ออก ขุดตัวนี้ว่าไทยรู้ฮะ มาขุดเปิดมาตรงนี้ขุดไปเชียงไม่รู้ได้ บอก ขุดดึงไปโน่น
อืม
แต่มันออกพลุเลยเนาะไอ้เปิดอย่างนี้นี่ ก็ต้องอุดอุดไว้
อย่าพูดในนาเลยพูดในนาอ่านหายคลิปอยู่
กูนี่ถ่ายนี่พี่หาดู
ไปไป
บัตรตรงได้บัตรตรงบัตรตรงได้
ดูดูมันนะ
เอ้ยก็เจอทางแยกหายเลย
ข้างหน้าเนาะ
ใช่ดูข้างๆ
นั่นแหละไปแล้ว
เจาะแน่นอนเลย
จอดได้ไปนู่นน่ะตรงก็นู่นน่ะ
อ๋อยังไม่หมดรู
เกิดไปดูเกิดเกิดไปดูหลังเปาะดิ
ยังไม่หมดรู
ยังรูมไปเรื่อยๆนู่นยาวไปนู่นเลยเอ็งยืนตรงนั้นเลยตรงฟางนั่นน่ะ
ถอยเด้อผมเป็นเด้อ
อันนี้เด้
ว้าเนาะ
เดี๋ยวเอายานี่ออก เปิดเอายานี่ออก
แค่ตัวเดียวมันมันทำถึงปีหนึ่งแล้ว มันเอาอะไรโตกินเป็นอาหารดู
ต้องข้าวไว้นะ
อืม หอย
ถ้ายาของบุญออก
โอ้ฮะจะหายรู้หรอก หาชนะมันอยู่ครับ ไม่รู้มันไม่รู้มัน
ครับตรง แต่จะเวียจกดอกแตรตุกนั่นจกแตรเองมันเคยเอ๊ะ บ้านนู้นตุกเองจีรอเองจีเลย นี่ไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนกัน
ล่างอันหนึ่ง
ถ้ามันอะไรรู้อยู่ไปทางนู้นแหละ
เจาะไอ้นั้นไว้
ยาวๆไง ไม่ใช่เข้มจกลง นี่บ่
รอย นั่นแหละ
เนื้อรูมันนี่ เนาะ เฮ้ย รูมันคืนนี่ หุยตระ โอ้ หุยมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีรอยอุดใหม่ๆเลยนี่เฮ้ย รอยอุดใหม่ๆเลย
เยี่ยม
ข้างนอกเหรอ
มาเล่งเกิน หา รู มันลายทางครับ เกินงานแนวนี่
อยู่ตรงไหน
คนดังครับ
จบ จริงไม่ได้แต่ลงจากนอก
กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
โอ้ เร็วมือ มันเวียนจกไปหน้าไปหน่อย
เปิดอีก แต่ปาได้จ้าโอโมได้จ้า ปาได้จ้าเมน จีนบะพรงมัดเตอร์นี่ อมชานเร่รัวเคย จะปรุงระยางเวงนะไว้มือเตานี่
กายจกแต่กายจกตลหอ
ยกเอ้ยเบอร์ปรุงทุ่มไม่เจตจีอำปรุงทุ่ม
គេចកឡើងគ្រប់នោះហើយចកឡើងដាច់មកលើមើលមកនេះនេះ
เจ้าหน้าที่ฟลูรูตรง
นะ
ចកហើយណោះចកមកដល់ទលុះមក
อมเรมอ ทุ่มจนาน ได้จ้า อ่ะ
นี่ ยังคลุกรถเพล็ก
ตรุบนี่
สงสัยมีโปรเจกต์หนูเตือนให้วัดเอ้ยเลย
นี่ครับตัวนี้ ได้ลุงครับนี่มือโปรเก่าครับนี่ ของแท้ครับลงมือเลยครับนี่ นาเตือนด้วยครับนาเตือนครับนี่ ดูครับเฮียพรเฮียพรนี่ครับมือโปรเก่าครับลงมือแล้วนี่
เป็นไหม
វាចំណាប់ឡើង
เจม ลิเตร
เปิดเปิดข้างบนออก
เปิดมีด
ទៅហា
รู้ชื่อไงตรง ลองลิง
เกินอยู่เนาะ เกินอยู่โน่น
นี่ครับ
ទីកណា
อาวุธ บางระจัน
บางระจันดามสอง
<laughs>
ตามล่าหนู
เนี่ย โอ้วันนี้เหนื่อยมากเลยครับ
เลย
ต้องหุงข้าวสามหม้อครับวันนี้ ใช้แรงเยอะมากเลยครับนี่ สามหม้ออิ่มไหมนี่ ไหนจ๊ะ
โอ้
คือนะตัวอันมารวมครับตรงนี้มันเคยติดจอบ
จบ
เมื่อตะใบปลูกให้มันเคยเวีย
ใช่กระโดดเลียงกระไดจกแน่นี่
ได้ตัวตราบัต
เออ
ที่ชนะครั้ง
ที่เลยคนแรกแรกใจงุนบัดนี่
คือไปเจนที่ปฏิรถเดอโรเว
เออน้อย
เพชร เวียเพชรเวีย
ตัวเจียวเราวิสเรวะเจียว
วิ่งเข้านานู่นเนาะ เดี๋ยว เช็คทางนี้
หุยนูตราไปใช่ไหม
เยี่ยมแต่แต่สิ เคยหาอะไร
มันปะหุยจะได้มุย ที่วิมันตะลุเรามาจะอามมันตะลุ นี่ครับตอนนี้
เร่
หารูทางออกหนูนะครับนี่
นี่เร่เว้ย เร่ ว่ารถรารถไทยจ้ะ
จ้าตัวหน้าบัตร
รักใครมันรับ ให้ทุกดาลังเจกรอ
หนาว
บัตรปรุงมัดบ้าเบอร์จอหนู
วัดอะไรเนาะ ไม่หมดบ้าน เนี่ยนี่ ตายที่ไหนมั้ย ลูกไอ้กรมอีไอ้ทำมืดดิ
ชนะครั้งเธอหน้าบ้านนะ ไอ้เมตญาวิวบ้านเลยโอ้แน่
กาโอมัดอบาเลอูที อูทีเราเตเอง
เก่งของเรียนนี่ ดูอ่านฟัง
ตัวจีนเตือนจีจีจะจะมือพลุเรา
อืม
ตุบคืน ก็จก
แล้วใจมูน่ะตอนรถถือถือถือ
อืม
มีเลยตกปะ
นี่ นะ นี่คือเนียน นี่ สงสัยมัดอะก็ให้มันตรงนี้เฮ้ย นี่นี่นะ
ปรุงได้ยังเวง ยุ่มพอตัวนาหมด
บ่มี
บัตรปรุงตัวนาค่ะ
เพราะนี่ดิ
ได้รินี่
นี่เคยเมียนมัดลง
บุคาปรุงจอกเน่า
ใจมูน ถือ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 พลุตบัด ไอ้คือที่ดี
ตอนนี้ลูกหายครับนี่
หมดรูนะ นี่อะไรเยอะหมดรู
จินี่นะเกินเกินจินี่น้ำปั้นได้เร็วนะ
นี่นี่ มันที่ไหนเรา
บัดข้างหน้าตีดอกแค่แค่ว่าบัดตะปีข้างในดิ
ก็มีปรุงเยโอ้ยตราดที่จะเลย
ดินแย่จะได้คลา
ไปโอ้ย
ปรุงคือไปใส่เออไปจกรอยเนี่ยตุก
อืม
จีตุยน้อยมันลองตีตุยบ่จีกายมุกทมเนี่ยมันสบัด แต่ปรุงเว้นทำทมเยอะพ่อเนาหลัง
โอ้คนเก่า เก่งมูบาด ทำ อะไรงาแยกเลย นี่
นั่นก็คุยในตระลังคือ
อ๋อ
มีปรุงมาเนี่ยติ แย่จะได้คลา ต้องอยู่จอบเบอร์มือนั่นจีบ
ยื้อคำยื้อ
เราจับเราได้
โอ้โมให้โมให้อ่ะโมบอลโมให้
คำ หมด อะ ได้
รูปหมดครับวันนี้ น่าเสียดายมาก รูอย่างยาวเลยครับ หมดคันนาครับนี่
นาลงเทพได้เลย